สุดยอดคำคมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เมื่อนักเตะมีผลงานย่ำแย่ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะใช้คำคมนี้เสมอ คุณไม่สามารถไปตะโกนกรีดร้องหรือว่าด่านักเตะของคุณได้ตลอดเวลา มันไม่ได้ผลหรอก คนเราไม่ชอบถูกวิจารณ์แบบตรงๆ แต่ในห้องแต่งตัวมันสำคัญที่คุณต้องชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาดของผู้เล่น ผมจะทำมันทันทีหลังจบเกม ผมจะไม่รอให้ถึงวันจันทร์ ผมจะทำมันเดี๋ยวนั้น จบลงในวันนั้น หลังจากนั้นเราก็จะจบมันและไม่พูดถึงเรื่องนัดนั้นอีกต่อไป เราจะพูดถึงนัดต่อไปเท่านั้น มันไม่มีประโยชน์ที่จะวิจารณ์นักเตะในเรื่องเดิมๆไปตลอดกาล เพราะในชีวิตผมไม่เคยลงเล่นเพื่อต้องการผลเสมอ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกล่าวไว้เมื่อ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสิบสอง ถ้าชอบกดติดตามด้วยนะครับ จะมีคำคมเจ๋งๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีก ขอบคุณมากครับ